Imm mhee.
อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ subscribe เลยครับรัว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 สวัสดีครับกลับมาพบกับ Imm mhee นะครับวันนี้นะครับนี่เลยนะครับเรามาทำ challenge นะครับของนิชชินนะครับนี่นิชชินนะครับ Extreme ไก่เผ็ดนะครับ Ghost Pepper เป็นตัวที่หายากมากเลยนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับสามารถไปหากันได้ตอนนี้เขารับ challenge มาเขาบอกให้ท้าต่อๆกันนะครับว่ามันจะกินแบบเผ็ดปาก burn ปากแบบแป๊ดออกมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอไปทำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวถ้าอันนี้ชวนเพื่อนมาด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดกินคนเดียวเดี๋ยวจะหาว่าเรา react อีกหาว่าไม่จริงนะครับเดี๋ยวมากินจริงๆกันดีกว่านะครับนะครับว่ามันจะเผ็ดนะครับอย่างที่เขาคุยไว้หรือเปล่าไอ้ Ghost Pepper เนี่ยนะครับคูณสองไก่ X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  เนี่ยนะครับเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับไปครับ อืม อืม อืมอืม
อืม
อืม
อืม เผ็ดเลย
เผ็ดมากโอ้โหย อืม อืม เห็นไหมเห็นไหม
อืม
เห็นไหม
อืม
โอ้ย อาย
อ่า ไม่ไหวแล้ว
อันนี้นะครับเราไม่มีการแสดงอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีการเตรียมมาก่อนนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับที่เรากินนิชชินนะครับไก่เผ็ดนะครับ Pepper X คูณสองนะครับโอ้โห ดูเหงื่อครับโอ้ อืม อืม
อ่า
เหมือนว่า
ไม่ไหวเผ็ด
เฮ้ยแต่แต่มันไม่ได้แย่มันอร่อยนะเฮ้ยมันไม่เผ็ดแบบ เผ็ดแบบอร่อยนะแต่แบบ
อืม
เผ็ดอร่อยแต่เผ็ดแบบเผ็ดมากๆอ่ะเออเผ็ดมาก
อร่อยแบบเผ็ดแบบหยุดไม่ได้อ่ะ
ๆเออ อืม อืม โอ้ย โอ้ยเผ็ด อืม
อ่า
อืม โอ้ยเผ็ดจริงๆนะเนี่ย
เออ
โอ้
อืม ว้า
หมดแล้ว นะครับหมดแล้วนะครับเรากินหมดจริงๆนะครับ นี่นะครับก็คือ challenge นะครับนิชชิน challenge นะครับ ท้าส่งต่อความเผ็ดนะครับเราสามารถ tag เพื่อนได้เลยนะครับหรือเราอยากจะทำ challenge เองก็สามารถที่จะ ไปทำได้เลยนะครับมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวหาซองไม่เจอเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับจะบอกเลยครับดูเหงื่อครับ เผ็ดมากอ่ะเผ็ดมากจริงๆไม่ไหวแล้วนะครับเขาบอกว่านะครับถ้าเราทำ challenge นะแล้วเรามีการแชร์นะครับเกิดขึ้นแล้วคนที่ได้ Popular Vote ในการแชร์นะครับสูงที่สุดนะครับจะได้ iPhone นะครับสิบเอ็ด ไปด้วยนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าใครจะได้นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะลองทำ challenge แบบนี้นะครับ สามารถลองทำได้นะครับแล้วก็ ส่งต่อแล้วก็แชร์ให้เพื่อนทำ challenge ต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ challenge กำลังมาแรงนะครับวันนี้นะครับเราสองคนก็ไปกันก่อนนะครับเผ็ดมากเลยครับไปเผ็ดแบบปากปิ้นลิ้นห้อยนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับนะครับลาไปพร้อมกับนิชชินตัวใหม่นะครับนี่นะครับ Ghost Pepper คูณสองบ๊ายบายไปแล้วครับไปแล้วครับ
Imm mhee.
อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ subscribe เลยครับรัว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 